มาดูนะคะคือวันนี้มีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องที่ทำเนียบรัฐบาลเรื่องที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เกิดขึ้นคุณโสพลสารามวันนี้เป็นประธานที่ประชุมครม.คุณโสพลสารามตบมือให้ คิดดูเว้ยมาไกลขนาดไหนอ่ะคุณโสพลสารามเป็นประธานที่ประชุมครม.
เออ นั่งหัวโต๊ะนะ
นั่งหัวโต๊ะเลยนะพูดไป
วันนี้นายกไปงานศพท่านผอ.ศศิพัฒน์
ใช
ที่หัดใหญ่ที่สงขลานะครับ
่ ใช่เห็นรูปท่านอภิสิทธิ์ก็ไปคุณกรณ์ก็ไปนะคะ คือนายกเนี่ยตอนบ่ายไปสงขลาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพผอ.ศศิพัฒน์นะคะแล้วตอนเย็นเนี่ยนายกจะเป็นประธานการประชุมความมั่นคงที่หาดใหญ่สงขลาแล้วค่ำนี้ก็จะเดินทางกลับวันนี้มีครม.แจ้งการลาประชุมน่ะมีนายกมีคุณพิพัฒน์คุณอรรถกรรัฐมนตรีท่องเที่ยวธนกรอุตสาหกรรมซาบิดาวัฒนธรรมธรรมนัสเกษตรสุชาติชมกลิ่นทรัพยากรธรรมชาตินะคะอันนี้ลาประชุมคือตอนนี้ลาได้อะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะทำนะฮะ
ไม่มีอะไรแล้วอนุมัติอะไรก็ไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณโสพลสารามแกนนำภูมิใจไทยอ่ะคือไม่เพียงแค่เป็นประธานในการประชุมครม.วันนี้นะจ๊ะ คุณพี่ก้องและคุณท่านผู้ชมทุกท่านเขามีรายชื่อชัยชนกมีรายชื่อจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเสร็จ
ครับ มหาดไทย
สำนักงานเขตวัฒนาถ้าเธอได้รื้อโรงเรียนเขียวสะอาดนี่นะ ฉันจะไปยืนประท้วงคนเดียวก็เอาเพราะถ้าชัยชนกอยู่นี่จะนั่งเฝ้าชัยชนกเลย ชัยชนกนี่มีชื่อเป็นมหาดไทยนะคะมท.1นะคะแล้วโสพลสารามของเราล่ะ มีชื่อเป็นอะไรมีชื่อเป็นประธานสภาผู้แทนค่ะ
โอ้โห
จากเดิมที่เราได้ยินว่าอาจจะเป็นคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ
อืม
ถ้าหากว่าญาติดีไมตรีต่อกันใช่ไหมคะเราก็ดีใจนะเป็นคุณอภิสิทธิ์เนาะพอชื่อมาเป็นคุณโสพลสารามเหมือนเราตกเหวไหมคะไม่ค่ะเราก็ยังดีใจ
ครับ แล้ว อืม
<laughs> เราก็ยังดีใจคุณโสพลสารามมีชื่อได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะซึ่งวันนี้ก็อ้อมแอมเขินๆนะคะไม่ต้องเขินพี่ กระแสข่าวคือกระแสข่าวและยังไม่มีการทาบทามค่ะพี่โสพล
กระแสข่าวก็คือกระแสข่าวยังไม่มีการทาบทาม นะครับอันนี้พูดเรื่องจริงยังไม่มีการ ทาบทามอะไร ก็ถ้าเราดูในภาพของการ จัดตั้ง อะไรต่างๆเนี่ย ทุกพรรคก็บอกว่าให้รอ การรับรองใช่ไหม ทีนี้เราก็เห็นกันอยู่ว่ามันมีปัญหาอะไรต่างๆที่ กกต.ยังไม่รับรอง ถ้า ทุกคนก็รอนะครับก็หวังเราก็หวังว่า จะเรียบร้อยในเร็วที่กระแสข่าวมันจะได้มาเร็วๆ <laughs> ผมพูดในครั้งหนึ่งแล้วนะว่า ผมเป็นคนทำอะไรเล่นไม่เป็น แล้วก็ อยู่ในตำแหน่งไหนก็ ทำมาแล้วนะครับ เหมือนกับการเป็นสสในสมัยที่แล้ว2 ปี ผมไม่นึกว่าผมจะได้เป็นรองนายกนะ ผมก็ทำเรื่องยาเสพติด ฉะนั้นอยู่ตำแหน่งไหนผมก็ทำเต็มที่แค่นั้นแหละนะครับ
อย่างเช่นการควบคุมการประชุมอะไรอย่างนี้
โอ้ยังไม่ได้เป็นให้ได้เป็นก่อนให้ได้เป็นก่อน
ถ้าเราแปลว่าพอกกตรับรองเนี่ยในพรรคก็จะมาเริ่มคุยกันใช่ไหม
ใช่ใช่กระบวนการมันต้องเป็นแบบนั้น จะทำตามขั้นตอนกระบวนการต้องเป็นแบบนั้น
คือก็เขินๆหน่อยนึงอะนะคะเขาบอกให้กกต.รับรองก่อนถามว่านอกจากตำแหน่งประธานสภาแล้วเนี่ย รองหนึ่งรองสองจะต้องเป็นภูมิใจไทยหรือไม่ คุณสมพลบอกว่าเฉพาะตำแหน่งประธานสภายังตอบไม่ได้เลย
เฉพาะประธานสภายังตอบไม่ได้เลยคุณมาถามรองสองรองผมตอบได้ ไม่มีตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
ข้อกฎหมายกับข้อบังคับนี่แม่นแม่นนะคะ
มันมีอยู่ในหนังสืออยู่แล้ว ยัง
ถ้าเทียบงานบริหารกับงานนิติบัญญัติในทางไหนถนัดกว่ากันหรือว่าคิดว่าอยากจะทำอันไหนมากกว่ากัน
ไม่มีอยากทำอะไร แต่ถ้าทำไปอยู่ที่ไหนก็นี่เรียนตรงอยู่ที่ไหนก็ทำให้ดีที่สุด นะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ไอ้ตำแหน่งไม่ใช่อุปสรรค ไม่ใช่อุปสรรคว่า ทำดีไม่ได้นะครับเราทำดีที่สุดอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำไปให้เป็นประโยชน์ให้คนเขา สรรเสริญนินทามันก็อยู่ที่การกระทำของเราถ้าเราทำดีคนก็สรรเสริญ อานิสงส์มันก็ตกกับเราเองส่วนทำไม่ดีคนก็นินทา นะครับมันเป็นเรื่องปกติของโลก ผมท่องไว้ทุกวันโลกธรรม8นะครับ พอขึ้นมาเป็นรองนายกก็ พอเป็นรองนายกก็นึกว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้อง เราไม่ได้ไปเป็นเจ้าของเนี่ยใช่ไหม นะก็โอเคโอเคครับ
วันนี้เป็นประธานก่อนเลย วันนี้เป็นนายก
รัก
รักษาการ เป็นนายก
ฮะ
จ้าจ้าทางด้านคุณภราดรนะคะก็มีข่าวอีกเหมือนกันว่าถ้าไม่ใช่โสพลสารามแล้วเนี่ยภราดรปริศนานันทกุลซึ่งปัจจุบันนี้รักษาการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เป็นตัวเต็งเหมือนกันจากรองนี้จะขึ้นเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเลยละค่ะไปฟังพี่แบทค่ะ
ขึ้นเป็นประธานเลย
เออไม่เอาเหรอ ไม่แล้วถ้าชอบระหว่างเป็นรัฐมนตรีกับเป็นประธานสภาชอบอะไรมากกว่ากัน เอ้ยเอาใจไปเลย
<laughs> ชอบเป็นนักรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า
ทำได้หมด